อ้าวสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีครับ
อันนี้ใครเนี่ย
พี่เหนือพี่เหนือมาดูข้าวโพดแล้วลูก
ลูกลิงเหรอ อันนู้นใครอ่าคุณแม่เหรอแม่ปิ๊กเหรอ
ดูนี่ข้าวโพดไหมข้าวโพดข้าวเหนียวไหนข้าวโพด
อ่า
ไม่ได้เป็นคนปลูก
อ่าพี่เหนือมาดูข้าวโพดดีกว่าพี่เหนือ
เร็วลูกมา
มาดูแล้ว อืม
โอ้ดูข้าวโพดสิ้มาสวยไหมลูกพี่เหนือสวย
โอ ดูสิ พี่เหนือมาดูสิครับนี่อะไรลูก
มันออกลูกแล้ว
โอ้
เอ้าป๋า
ไหนอ่ะ
แล้ว
นี่ไง
พี่เหนือไปดูยังเห็นยัง
นี่มัน
ไปดูสิไปดูสิดูสิ
ออกเยอะแล้วเนี่ยอ่าแล้ว
ดูสิ
กินเลยไหมหักกินเลยไหม
เฮ้ยยังหักไม่ได้เอาไว้กินแก
หักเลยเนาะ
อือหือไหนครับโอ้โห
นี่นี่ไง นี่ไงให้พี่เหนือกินตอนกลางวันเลย
พี่เหนือดู baby corn ลูก
โอ้ยกินกลางวันแล้วไม่ได้กินแก่ที่โดนออกหมดแล้ว
baby corn อืม
ทุกต้น
แล้วเขาเขาเอาเรามากิน baby corn
มันมันใหญ่เกินไปมันใหญ่กับคอนอะคอน
ไม่เอากินแก่มาก
<laughs>
แม่โคนแม่โคน
เลย
โอ้ นี่มันมีผึ้งด้วยนะคะ
อื
เนี่ยเห็นไหม
ม
มันมีแมลงด้วย
ผึ้งจอมโหดเห็นเห็นผึ้งจอมโหดไหมตูดแหลมนั่นน่ะ
อ่ะฮะ อันนี้ก็คืออ่า
เห็นตูดแหลมไหม มันจะต่อยเอานะ
เขาเรียกว่าเกสรเกสรของไอ้ข้าวโพดมันจะมีทั้ง ตัวผู้และตัวเมียอยู่ในตัวเดียวกันเนี่ยนะ
one two three
อ่าอันนี้ก็เป็นเกสรตัวผู้
ดูผึ้งสิคะตัวใหญ่เห็นไหม
อืม
ตูดแหลม
เกสรเกสร
เอ้ยมีผึ้งตัวใหญ่นะ มาตอมด้วย
ข้าวโพด
อ๋ออ่อน เขาแก่ไม่น่าจะมีคนกินเยอะ อันนี้ต้นอ่อนมันมันทำไงมันหักได้เลยเหรอ
<laughs> มันก็ต้องตัดทั้งต้นแหละค่ะ แล้วก็เก็บฝักมันออกมาเลย มันก็คือก็เสียไปหนึ่งต้นเลย ทำไมถึงไอ้
ก็ไม่เป็น
baby corn มันถึงราคาแพงใช่ไหมเพราะว่านั่นแหละ หนึ่งหนึ่งฝักก็หนึ่งต้นนะหนู
ไม่เห็นแพงเลยอะซื้อตลาดสิบบาทเอง
ก็นั่นแหละก็คือกี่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 อันนึงเนี่ย
หรอ
พี่เหนือว่าไงลูก หืม
ต้นมะม่วง
โอ้มะม่วงเหรอ มะม่วงอะไรนะ
ไอ้ทองเท้า
ของครับฟ้าหลุด อ๋อแม่มาดูนี่สิ ดูมะม่วงเบาเรา
แล้วไม่เอาดินใส่ถุงแล้วเหรอ
อืมโอ้ดูสิความภาคภูมิใจ เห็นอะไรไหมเนี่ย
มะม่วง
เออพี่เหนืออย่าไปเด็ดพี่เหนืออย่าไปเด็ดลูกพี่เหนืออย่าไปเด็ดครับ
น้ำ
<laughs> แม่โดนแม่โดนหนามพี่เหนือไม่เด็ดลูกไม่เอานี่
มาดูนี่มาดู
นี่โหดูสิ มะม่วงเบาของป๊าป๊าตอนกิ่งเอาไว้เอง
อัน
ต้นหอม
นี้อะไรครับ
อืม
ต้นหอม
ต้นอะไรครับ
อะไรนะครับต้นหอม ต้นหอมนี่มันจะวายแล้วลูก
มีอย่างลูก
ว้าว ดูที่ดอกไม้อะไรเนี่ยทุ่งดอกบลูเบลมีไหม
ต้องบอกบูเบลสีเขียวต้องบอกบูเบล
โอ้ <laughs> ไปดูอะไรต่อแม่ไปดูอะไรต่อ
อมอะไรอยู่ในปาก
อืม
อร่อยไหมแล้วมันไม่กลืนอ่ะมันไม่เคี้ยว
อืม
ระวังหนามลูกเลมอนหอมเนี่ย เดี๋ยวแม่ขุดขุด หอมนี่ดมดม
โอ้
หอมไหม ระวังโดนหนาม
ไปดูดอกไม้คุณยายกันดีกว่า หืม
ดอกไม้ที่โต๊ะโน่นโน่นดอกไม้ป้าป้ามาสวยไหมลูก โน่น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  โน่น
ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้าย
พี่โต๊ะเอามาเยอะๆเลยนะนะลูก
อ๋อ
ซ้ายขวา
อ๋อ นี่ไง
เออ
วันนั้นซื้อกระเทียมเถา
อันนี้คือกระเทียมเผาเหรอคะ
โอ้
สวยมาก
ใช่กระเทียมเถาเนี่ยแหละ ซื้อมาต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วอันนี้เราตัดกิ่งชำได้ไหมฮะ
ตัดกิ่งชำได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวรอให้มัน
ดอกไม้ป๊าป๊า ดอกไม้ป๊าป๊า
ให้มันเรียกว่าเยอะกว่านี้นิดนึง
ฮะ สวยสวยมาก
ไม่ต้องห่วงครับ YouTube มีทุกอย่าง YouTube มีทุกอย่างยาย
โอ้โอ้
อยากอยากทำอะไรอยากทำอะไรก็
อ้าวแล้วดอกไม้แม่มันเลิกบานแล้วเหรอเอาร่วงไปแล้ว
บานจะร่วงแล้ว
ล่วงแล้วไหนนะอันนี้ดอกเลยนะ
ร่วงไปทิ้ง
โอ้นี่ต้นต้นอะไรนะ
จำชื่อไม่ได้แล้วอันนี้ไง
อรุณเบิกฟ้า
ไม่ใช่
ใช่เพราะเพราะพี่ดูดูใน YouTube อยู่
ก็หนูซื้อมาเขาไม่ได้พูดยาวขนาดนี้นี่แค่สอง
นี่ดูนี่ตอนนี้ตอนนี้กำลังเลื้อยเลื้อยขึ้นไปถึงข้างบนแล้วตามที่เรา
นี่ไง
แม่
ต้องการแล้ว
ออกดอกใหม่แล้วเนี่ย
อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม
อืม
one two three อึ๊บ
โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวให้เลื้อยขึ้นเต็มเลยนะสวย
โอ้โห
อ้าวพี่เหนืออะไรเนี่ยของพี่เหนือหรือเปล่านั่นไงแม่
ลูก
แม่ดูเปลือกหอยพี่เหนือที่นู่นน่ะที่เก็บมา
โอ้เปลือกหอยด้วย
โอ
ละคังพี่เหนือเออ
พี่บ้อยทำโมบายให้
ไม่ใช่พ่อทำมา
เอาเห็นพี่บอยเจาะ
พี่บอยเจาะไว้เฉยพี่บอยทำไม่ทัน
แล้วทำไมพ่อใช้เชือกฟาง
อันนี้เร่งด่วนเร่งด่วนเร่งด่วน
นี่ นี่เห็นพามาดูกล้วย
โอ้โห
กล้วยจะสุกยัง
กุ้ยเขียวอยู่
อ๋อมันเขียวอยู่เหรอคะ
กลางเหลือง
อืม
กำลังเหลือง
ยำยำยำ
ยำยำ
อืมมันเรียกว่ากล้วยอะไรลูก กล้วยอะไรครับ
กล้วย
กล้วยน้ำว้าค่ะ
กล้วยน้ำว้า
หัวพี่มันนอนเดียวหัว
อืม
พี่แจ็คเก็บหรือเปล่าพี่แจ็คตัดอะดิ
ปี
รอยตัดพี่แจ็คตัดหรอ
อ่าคุณยายพาไปดูทางด้านนู้นของคุณยายสิคุณยายปลูกอะไรไว้ อ่าคุณยายพาไปดูหน่อยสิ
โอ้หม่อนตรงนี้ออกลูกเต็มเลยไม่มีใครเก็บหรอหม่อนตรงนี้
อ๋อเก็บที่หลังเพราะว่ามันอันนั้นครับ มันมัน
แดดร้อนเลย
มันเอ่อเขาเรียกว่ามันสุกลอดลอดหลัง
เดี๋ยวแม่ไปดูดอกไม้มันขึ้นหรือยัง
อันนี้ไม่สวยแล้วลูกเหี่ยวหมดแล้วกำลังออก
มีโรยดาวกระจายสีไปมันยังไม่ขึ้นเลยลูก
ได้
มันมีโรยสีชมพูไปเนี่ย อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บแห้งปลูกได้เอง ขึ้นอืม
เด็ก
ขึ้นอันนี้ขึ้น
มันใส่ไปแล้วไม่ใช่มันเพิ่งใส่ไปตอนเด็กเพิ่งฝน
ใส่ในเนี่ยเหรอ
ใช่มันยังมันยังเป็นต้นอ่อนเพิ่งขึ้นอยู่
เด็กเด็ก เด็ก
ขึ้นไป
เด็กเด็กเด็กมันเด็กเด็กนะแม่
ทานแล้ว
ยายเด็กเด็ก
เด็กเด็กเด็ก
เด็ก
ว่าไงนะพี่เหนือพ่อไงนะ เด็กๆจะเด็ดแล้วลูก
ครับ
ยายเห็นเออหมดเห็นไหมไปไปดูตรงนี้แม่พาไปดูนี่
ป้าป้ามด
อืมไปดูไปดูดอกไม้ของคุณยายนี่ดีกว่ามาตามมาเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็วเร็ว
โอ้พี่เหนือชอบอะไรลูกนี่ดอกสีแดงดอกสีแดงเดี๋ยวพี่เหนือเปิดน้ำรดทุกวันเลย
วัน สีแดงสีแดง
เออไปดูสีแดงสีแดงเออ
สีแดง สีแดงสีแดงสีแดง
เออสีแดงเหมือนเสื้อพี่เหนือเลย อ่าโอ้โหสวยไหมครับ สวยไหมครับพี่เหนือชอบไหมครับสีแดง
ครับ
ดอกอะไรยาย
ดอกอะไรครับดอกหงอนกายครับ
อืม อืมพี่เหนือไม่ถามคุณยายเหรอครับว่าดอก
ตัวอะไร
ฮะ
ตัวอะไร
ไหนล่ะครับ
ไหนครับ
เนี่ยนี้ครับตัวอะไร
อ๋อหางจระเข้
อ๋อไม่ใช่นี่เขานี่เขามองนี่ครับนี่นี่
อ๋อตัว <laughs> แมลงวันลูกแมลงวัน
นี่เขามองตัวเนี่ย แมลงวันตัวใหญ่นี่เห็นไหม โอ้โหดูดอกไม้สิ เห็นไงอ่ะ
ตรงหางจระเข้
อืม
มาตม
ไปทางนู้นดีกว่าไป
ไปทางนี้ไปไปดูต้นอะไรมอนต้นมอนทางโน้นแล้ว
ไปทางนู้นไปเลยตาม
จะปีน
อาจจะปีน จะปีน
ไปดู
จะปีนเหรอ
ดูมอนดูมอนทางโน้นแล้ว
ว่าไง
ปีน
เดี๋ยวตกนะลูกเดี๋ยวตกครับ
อืม อ่าดูสิ อืม ดูยายดูด้วยนะ
ปีน
ปีนปีนดีๆครับปีนดีๆไม่ต้องไปมองแม่ มองทางพี่เหนืออ้าวอยู่ตรงโน้นเอาข้ามข้ามข้ามไปหาแม่ข้ามไปหาแม่เร็ว
หน้ารอยอะไรปากกา
อากาศ
ข้ามไปแล้วเอา
แล้วรองท้อง
ข้ามดีก่อนดีๆเออ
รองเท้าบูทมันมาได้เหรอลูก
นั่นแหละเอา
เออ
เออนั่นแหละเอา
แม่ดูด้วยนะ
ตะโกงให้ลอย
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปบนบ้านบ้านต้นไม้ดีไหม โอเคอ่ะลงไปทางไหนลงไปทางทางทางไหนไปทางแบบนี้หรือลงทางยายดี โอ้โหไป ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยโอ้ ค่อยๆขึ้นนะครับลูกไป อ่ายายขึ้นตามไปดูหลานด้วยนะ
โอ้ยเบาๆลูก
นกเอี้ยง
มาหาอะไรนะ ไม่ได้
โอ้โห เป็นไงอ่ะ
ไม่ได้ขึ้นมากวาดเลย
นี่ก็มา มามาขึ้นมามามา
ครับ
มาขึ้นมา มา
เอาแม่ขึ้นมา โอ้เอาไปรับมือแม่รับแม่ด้วยไปรับแม่ด้วยไปรับแม่ด้วย
รับแม่แล้ว
ไปรับแม่ด้วย ยื่นมือให้แม่หน่อยยื่นมือให้แม่ โอ้โห โอ้นี่บ้านพี่เหนือใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห
ไม่มีใครมากวาดให้เลย
ไม่ได้มากวาดไม่ได้ขึ้นมาเลย
พี่เหนือต้องมากวาดเองนะบ้านพี่เหนือเนี่ย
จะเหลือมากวาดเองไหม
มาเอง
อย่าโยนลูกเอาไว้นั่นเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังคาหลังคา
อ๋อนี่หลังคาเนาะ รอ
มันเดี๋ยวมันปักขา
รออีกสักพักใหญ่ๆนะกว่าต้นไม้มันจะเลื้อยขึ้นมาเป็นหลังคานะ อันนี้เราทำโครงไว้แล้วใช่ไหม
ไอ้หมวก
ฮะ
และใส่หมวก
หมวกที่ไหนอะ ที่อย่างเงี้ยนะ
ที่ควรทำ
ปีนนะ ไอ้ที่มันปีนได้นะไม่ปีนไม่กลัว นะเป็น
ก้อนหินเนี่ย ก็ก้อนหินเด็ก
โอ้เย็นเนาะอยู่ข้างบนเย็น
ไอ้ที่ควรจะกลัวก็ไม่กลัว
เหนื่อยป่ะเนี่ยหรือเย็น
เย็น เย็น เย็นเย็น
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างบนนะเราต้องการอยากจะให้ ข้างล่างตรงนี้นะครับร่มรื่น ก็รอ รอเมื่อไหร่นู่นน่ะกระเทียมเถาจะเลื้อยขึ้นมาข้างบน รอจนกว่านี่ครับ
เอาอะไร
จะต้นนี้ฮะ
เอาอะไร
จะเลื้อยขึ้นมานะครับก็คงใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง ใช่ไหมครับคุณแม่ อาจี แล้วไงล่ะพี่เหนือ โอเคไหมลูก โอเคค่อยๆลงนะบอกคุณยายด้วยค่อยๆลงนะครับ
ไอ้ที่ปีนเมื่อกี้ตัดออกไปเลย
ยากแรงแรงแรงยาก
ไม่แกว่งค่ะ
ยากยากแรงแรงแรงครับ
แกว่งเองสิคะ
ยากแรงแรงแรง
แล้วพี่เหนือจะไปไหนลูก
แม่ป๊าป๊าแม่แม่ ลงทางนี้แม่ลงทางนี้แม่
<laughs>
แม่ลง
อ่ายายพาไปทางนู้นดีกว่าเนาะ
แม่ลงทางนี้
อ่ายายพาไปทางนู้นไป
ไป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 ดูสวนโน้นเราไปลูกไปไปดูลูกหม่อนไปดูลูกหม่อนทางนี้แล้ว
สวน
อืมเมื่อเช้ายายเก็บให้พี่เหนือ
ลูกหม่อนเร็ว เร็ว
ได้ตั้งเยอะเลยเมื่อ
ลูกหม่อนเยอะ
สีแดงสีแดงสีแดง
เช้าเนี่ย อ่า
เออเก็บเองเก็บเองเออ
กุหลาบ อะไรยิ้มอะไร แดดร้อน <laughs> ร้อนไหมคะ ร้อนยัง เดี๋ยวมันโดนเท้า
อันนี้เป็นกิ่งพันธุ์มะม่วงเบาครับ ซึ่งตอนมาจากต้นแม่ ต้นแม่ปลูกมาห้าหกปีแล้ว ไม่เคยมีช่อดอกสักที หลังจากที่ตอนกิ่งอันนี้ออกมา ประมาณสัก ไม่เกินปีครับ แล้วก็ เลี้ยงไว้ในกระถางก่อน จนกระทั่งตกลงใจเอาลงดิน แล้วก็บำรุงให้สักนิดนึง แทงช่อดอกออกมาจนแบบ ภูมิใจครับว่าเราสามารถที่จะทำให้ กิ่งมะม่วงเบาของเราออกลูก ออกช่อดอกนะครับ โอ้โห อันนี้ที่ตอนไว้ตอนนั้นประมาณสิบห้ากิ่ง นะครับ นี่นะครับ นี่ไงดูสิ โอ้โห ผลงาน นะฮะ ไปดูอีกสักนิดนึงดูฮะ อ่า นี่ก็มี นะครับ โอ้โห เอ๊ะ ดูที่คุณยายทำอะไรลูก ดูที่คุณยายทำอะไร
ครับผม ง่ายดึงยาก
ไปช่วยยายไหม หืม ทำไมเนี่ยดูยายก็ดึงหญ้าออก ดูสิเห็นไหมเนี่ย หม่อน เมื่อเช้ายายก็มาเก็บให้พี่เหนือตั้ง
เยอะเลย
นะ หนึ่งกล่องเลยล่ะลูก พี่เหนือไม่กินดำเหรอกินแดงๆ
ชอบแดง เขาจะทำให้แดง
อะไรนะครับ อืมพี่เหนือไหนถั่วฝักยาวลูก นี่ป่ะ อืมนี่มัน มันแก่แล้วปล่อยปล่อยไม่ดึงนะไม่ดึงอันนี้เราปล่อยให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์นะ โอ้มันแก่แล้วไปตรงนู้นตรงนู้นต้องดู
สมมติ
เออไปดูซิ
อันนี้ก็เก๋อันนี้ก็เก๋
อืม
อันนี้ก็เก๋อันนี้ก็เก๋
อืม ดูซิ เอ
เก้าอี้
อืมนี่อะไรต้นแตงใช่ไหมนี่ต้นแตง ต้นแตงเรากำลังเลื้อยขึ้นเลยเลื้อยขึ้นเลย
เป็นเตง
อืม
เก้าอี้
เก้าอี้เราทำไงดีเราข้าม ไปข้ามไป ฉีดข้างบนข้างบนข้างบนเนี่ยฉีด อ่า เห็นไหม โอ้โห ดูซิอ่า เอาเลยอ่าเนี่ยตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยยังไม่เปียกเลยอ่ะเปียกฉีดเลยฉีด ฉีดเลย อ่าตรงไหนอีกครับตรงไหนที่คิดว่ายังไม่นั่นอ่าเดินเลยเดินเดิน เดินรถเลยนะลูก อืม
พี่เหนือรดน้ำต้นไม้เหรอคะ ฮะ ต้นไม้ชอบไหมพี่เหนือ
ไม่ชอบ
เพราะอะไรคะ
เดี๋ยวปูเดี๋ยวปูมัน
ทำไมคะลูก
เดี๋ยวปูมันมันเสียใจครับ
เหรอคะ อ่าปู่ก็ชอบน้ำนะ อ่าหนูรดให้ปู่เยอะๆสิคะ รดมือด้วยเหรออ๋อมือต้องชุ่มชื้นด้วยเนาะ อ๋อเดี๋ยวตรงนี้น้อยใจนะคะ ใช่ไหม อ่า โอ้โหขยันนะเนี่ย ฮะ รักโลกรักต้นไม้ใช่ไหม
มันสีดำสีแดงสีดำ
เหรอคะ รักโลกรักต้นไม้โอ้ระวังเข้าตานะจ๊ะ อ๋อแม่แม่ไม่ต้องเปียกลูก แม่ <laughs> ไม่ได้ชอบน้ำ ไม่ต้องเลยแสบ
พี่เหนือ พี่เหนือแกล้งแม่
<laughs> ไม่เอา ไอ้ลิง เธอเห็นไอ้เบานี้ยังทรงผมใหม่มันอะทรงพังอะ เห็นทรงเฮ้ยพัง พัง เฮ้ยนาย ทรงพังเหรอ เหมือนมงกุฎเลยอะป๋า <laughs> เบานี่ หันมาหน่อย เบานี่หันมาหน่อย เบานี่ โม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  เอาหญ้ามาให้นะ ไม่สนใจด้วย ไอ้อ้วน หันมาดูทรงพังก่อนน่ะเยี่ยม
มันนั่น นก
อันนี้ใครแทะเท้าอยู่เนี่ย ฮะ ใครมาแทะเท้า เอ้ย <laughs> อย่าแทะรองเท้า ว่าไงคะ นกเหรอลูก ให้ลูกนกอยู่กับแม่ใช่ไหม กระต่ายตัวไหนชื่ออะไรบ้างคะลูก
โบนี่โบนี่
อ๋อเหรอ
โบนี่
ไหนเบลนี่อยู่ไหน
นู่นน่ะ
โอ้นู่นน่ะเบลนี่
อีโมอีแม่อีแม่
<laughs> ใครชื่ออีแม่ <laughs> ไหนตัวไหน
ก็แต่อีแม่นี่
อ๋อเนี่ยเหรออีแม่ <laughs> ชื่อเพราะจังเลย
มันมัน มันแทะลูกมันแทะใส่ลูกแบบ
อ่า
มันคนสีขาวว่ะ
อ่าก็มันขนสีขาวไงคะ ฮะ
มันนมมันนมแล้ว
<laughs> มันดมขาพี่
แพะ เออ
อย่าแท้รองเท้าหนูใช่ไหม
แต่แพะดังเท้าหนูไป
อืม
ไป ไปเลย
<laughs> ทำไมทำงั้นล่ะ กระต่ายเสียใจนะลูก
มันนกนก
จิ๊บจิ๊บ ฮะ
มัน
นกพูดว่าอะไรคะ นกบอกว่าเอาลูกมาคืนฉัน อะเด็กซนเอาลูกมาคืนฉัน อย่าเอาลูกฉันไปนะ ฉันหวง ใช่ปะ <laughs> พี่เหนือรักกระต่ายไหม รักกระต่ายไหมคะ
ข้างนแล้วงอนแล้วนก
เอาเหรอ
งอนแล้ว
อืม
มันก็จะ
อันนี้บล็อกบล็อกมาแอบดู พี่เหนือดูบล็อกบล็อกแอบดู บล็อกบล็อก มดแดง จิ๋วหลิว ไม่ต้องคุย ไม่ต้องคุยเสียงดัง หืม โอ้ เสือคู เสือขู่บล็อกบล็อก ฮะ ว่าไงมดแดง มดแดงบอกว่าอะไร อ๋อ มดแดงบอกว่า สวัสดีวันตรุษจีน เฮงเฮงเฮงนี่ไง มดแดงบอกเฮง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  อ๋อ พ่อแม่นกมาอยู่ด้วยกันแล้ว ใช่ไหม ให้พี่เหนือให้มาอยู่ด้วยกัน
มันพ่อ พ่อลูกลูกหลับแล้วอะ
อ๋อเหรอคะ
แม่ก็ตื่นลูกก็ตื่น
อ๋อตื่น
ก็ กระต่ายก็ตื่น
อืม แล้วพี่เหนือง่วงนอนยังคะ ง่วงนอนยัง ง่วงนอนนั้นเราไปกินข้าวกันก่อนไหม หิวยังอ่ะ วันนี้มีไก่ทอดนะ หืม
แม่ลูกตื่นลูกลูกเต้นนะ
ฮะ
ลูกลูกเต้น
อืม หนูจะเล่นเหรอ คุยกับกระต่ายด้วยสิ เดี๋ยวมันน้อยใจนะ อืม
บอลนี่ไอ้บอลนี่
เบานี่อยู่นู่นเนี่ย
บอลนี่
เบานี่อยู่นู่น
นี่ไง
ฮะ
นี่ไงบอลนี่
ไหนไม่ใช่ ไอ้นี่ชื่อครีม ฮะ หนูครีม
ครีม
หนูครีม
โอครีม
ใช่
ครีมครีม
หนูครีม โอ้ยเบาๆ
โอ๊ยไม่ดึงหูลูก
เบานี่เบานี่ อ้าวอ้าวมันหาย
เบาๆเบาๆลูกเบาๆ
เบาๆเห็นไหมมดแดงก็บอกให้เบาๆ ไหนมดแดงบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ อ๋อเมื่อกี้มดแดงบอกเฮงเฮงเฮงหวัดดีตรุษจีนอันนี้ไง อวยพรอีกแล้วเฮงเฮงเฮง โอ้ยเฮงเฮงเฮงทั้งคืนเลยมดแดง
มันออก
เอาไปไหนคะ เอาไปไหน เอาไปไหนอะ
อืม
ลากไปไหน
อืมเขาจะทำบ้านเขาใหม่ โอ้โอ้
ตายตกใจ
มันไม่